ไม่ต้องตามหาไม่ต้องไขว่คว้าไม่ต้องรอคอยรอใคร มาทำอะไรให้ค่ะ เริ่มที่ตัวเราก่อน พอเราทำสิ่งไหนที่ดีกับตนเอง เราจะมีบรรทัดฐาน มี boundary มีขอบเขต มีมาตรฐาน ในการดูแลหัวจิตหัวใจ ในการดูแลร่างกายของตนเองตรงไหนควรอยู่ใกล้ ความสัมพันธ์นี้ควรถอยไกล อันนี้ควรพักก่อน ไปต่อได้นะ เรารู้หมดเลย เราจึงต้องทำกับตนเองก่อน มันเบาขึ้นทุกวันค่ะแบบนี้ ไม่ผูกติดเราไว้กับใคร ไม่ผูกติดอะไรไว้กับเรา มันเบาขึ้นมาก เมื่อเราไม่ได้โฟกัสอะค่ะ ไปกับบุคคลอื่น เรื่องอื่น ปัจจัยภายนอกต่างๆ มันจึงไม่ค่อยมีอิทธิพลกับหัวใจ ใช่ไหม เพราะความสุขความทุกข์ของเรา ความเป็นไปการดำเนินชีวิตเป้าหมาย จุดประสงค์ ปณิธานภารกิจอะไรมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นหลัก พลังงานมันก็อยู่ที่ตัวเราเอง มันควบคุมง่ายกว่า มันเต็มใจ มันเข้าใจ ทำความเข้าใจเป็นหนึ่งเดียวกันง่ายกว่า เพราะว่าเราอยู่กับตนเองตลอดเวลา สุขทุกข์เศร้าเสียใจไม่พอใจผิดหวังคนปลอบคือเรา คนที่รับรู้คือเรา เมื่อเรายอมรับแล้วก็ค่อยๆสนิทกับตนเองรักตนเองทุกมุมดูแลตนเองให้ดี ทั้งกายสังขาร ทั้งจิตใจอารมณ์ความรู้สึก และจิตวิญญาณ ทำไมเราจะไม่สนิทกับตนเอง พอเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตนเองจะทำสิ่งไหนจะไม่ทำสิ่งไหนจะออกจากสิ่งใดอยากเป็นอิสระอยากไปต่อ มันง่าย มันตกลงกับตนเอง ไม่ต้องไปตกลงกับใคร ไม่ต้องไปเฝ้าด้อมๆมองๆ ไม่ต้องไปรอคอย ไม่ต้องไปคาดหวัง กับคนอื่น กับผู้อื่น กับปัจจัยภายนอก กับกระแสสังคม แล้วพอเรามีความสัมพันธ์อันดีกับตนเอง เป็นหนึ่งเดียวกับตนเอง มันจึงเลยง่าย เมื่อเราจะไปมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น โคกันนะ เออ มีธุรกรรมเรื่องนี้ร่วมกันนะ ดีลกันเรื่องนี้นะ เข้าใจกันง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเราเข้าใจกับตนเองเบ็ดเสร็จแล้วตีอะไรกับตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว กลมกล่อมจนสนิทกัน <laughs> เนาะ พอเรารักตนเองได้ทุกมุมทุกด้าน เข้าใจตนเองได้ทุกบริบทค่ะ ความน่ารัก ความไม่น่ารัก จุดดำด้านมืด จุดบอดอะไรต่างๆที่ต้องขัดเกลา มุมอ่อนแอ มุมแข็งแกร่ง ได้หมดเลย มันจึงง่ายค่ะ ในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้กับบุคคลอื่น มันก็จะยิ่งคลาย ยิ่งเบาบางลง จนวันหนึ่งใช่ไหมที่เรารู้สึกว่าเออมันพอละ ไม่ไม่เอาละ ไม่อยากจะไปควบคุมอะไรละ ไม่อยากที่จะพูดซ้ำๆ สื่อสารซ้ำๆ งั้นฉันกลับมาทำงานกับตนเอง กลับมาทำงานภายใน ของเราดีกว่า เออ ความสัมพันธ์นี้มันต้องสะท้อนอะไรเราบางอย่าง คนคนนี้ ต้องกลับมาให้เราได้มองตนเอง จากจุดที่เขาเป็นบางอย่าง เนาะ เบ็ดเสร็จที่ตัวเราเริ่มดำรงคงอยู่ จบที่เรา แล้วมันก็ง่ายขึ้น มันง่ายจริงๆของแบบนี้ใช้เวลาค่ะ และต้องพึงกระทำด้วยตนเอง เราจึงเป็นผู้ที่ได้รับผลค่ะ